ครับ ผมนักร้องแจ้มาจากบ้านนา จะมาร้องเพลงบทประพันธ์ของแจ้ อินทะวาฬ เพลงคาถาไก่แก้วกุ๊กลูก ขอพี่น้องช่วยสนับสนุนหน่อยนะจ๊ะ ผมมีพระขุนแผนยังหาแฟนไม่ได้ มีทั้งกุมารทอง เสกให้น้องมาที นางกวักมหาเสน่ห์ ร้อยเล่ห์ช่วยกวักมาให้ ช่วยบันดลจิตใจ เสกคาถาไก่แก้วกุ๊กลูก กุ๊กกุ๊กช่วยกุ๊กมาที สาลิกาลิ้นทอง เสกให้น้องมาไว เสกคาถาด้วยมนต์ขลัง จิตใจนวลนางจงไหวหวั่น เสกคาถามหานิยม อมเพียง เสกให้น้องมาที อมเพียง เสกให้น้องมาที ผมมีพระขุนแผนยังหาแฟนไม่ได้ มีทั้งกุมารทอง เสกให้น้องมาที เสกคาถาด้วยไก่แก้วกุ๊กลูก กุ๊กกุ๊ก เสกกุ๊กมาที สาลิกาลิ้นทอง เสกให้น้องมาไว เสกคาถาด้วยมนต์ขลัง จิตใจนวลนางจงไหวหวั่น เสกคาถามหานิยม อมเพียง เสกให้น้องมาที อมเพียง เสกให้น้องมาที อมเพียง เสกให้น้องมาที